สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่น
ได้เวลาอาหารเช้าแล้ว โคอาล่า สัตว์น้อยผู้น่ารัก จัดการกับอาหารอย่างเอร็ดอร่อย คอยทุกท่านไปเยี่ยมชม พบพฤติกรรมการกินอาหารที่ท่านเห็นแล้วประทับใจ มัมมัมทานข้าวเช้ากันหรือยังคะ ทานข้าวเช้าแล้วมาชมโคอาล่ากันนะคะ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
อควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกู่ดินขาว คิดโซนรถไฟรางเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สิงโตเสือช้าง แก้งกวางลิงชะนี นกยูงอินทรี หัวควานอยู่ในโพรง กระต่ายเลี้ยงพอ หมูป่ามากระจง